เวลาพักผ่อน
ဘယ်လိုမှ
ปริญญาไหม
นะคะมาดูมวยราชดำเนินจ้า อันนี้เป็น part ของส่วนนักมวยนะคะญาติพี่น้องพี่เลี้ยงอะไรเงี้ย ตรงนี้จะเป็นส่วนของหลังเวที อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะ ที่ได้เข้ามาดูบรรยากาศอ่ะ คือแบบกลิ่นน้ำมันมวยนี่แบบกระชวยมากอ่ะ กลิ่นหอมมาก นี่ นี่ คือแบบ อันนี้ก็เป็นเตียง อันนี้เป็นเตียง เตียงนักมวยที่เขาจะนอนตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อ่านอนแบบนวดน้ำมันพันมือเตรียมตัวอะไรเงี้ยก็คือตรงนี้หมดเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในเวทีกัน ตอนที่เขาชกบรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบนึงเดี๋ยวไปดูกันนะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของพี่เมียทุกคนนะคะ วันนี้นะเราแอบมา สนามมวยราชดำเนินนี้ขอย้ายที่แป๊บหนึ่งนะอย่าว่ากันนะ เออ เรามาเรามาดูลาดราวก่อน วันนี้เรามีมวยชก เออ มาดูฝีมือก่อนว่าดีเปล่านั่นแหละ เออถ้าฝีมือดีก็ไปต่อได้ไง อันนี้ก็จะเป็นห้องเตรียมตัวของนักมวยนะคะ ก็จะเป็นห้องที่แบบเขาใช้ทาน้ำมันใช้พันมือก่อนขึ้นชกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอระหว่างอ่าที่รายการเขากำลังจะเริ่ม ก็อยู่ตรงนี้กันโอ้หอมมากคือแบบ กลิ่นน้ำมันมวยอ่ะโอ้ หอมคือแบบกลิ่นมันแบบ อบอวนอ่ะกลิ่นหอมอ่ะเออนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะรอรายการเขาเริ่ม แต่วันนี้จะมีมวยคู่อ่าชกคู่ที่สาม พอเดี๋ยวใกล้คู่ของเราแล้วอ่ะเราก็เตรียมตัวมาใส่มงคลใส่กระจับ แล้วก็เป่าคาถา <laughs> เป่าคาถานะคะ ว่าขอให้
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
ชนะแน่นอนค่ะวันนี้รอดูนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูฉากต่อไปในสนาม
<laughs> อ่า อ่า โอเค
พี่เมียใส่คาถาแล้วนะ
อ่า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  <laughs> โอเค
ใส่คาถาเรียบร้อยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวรู้เรื่องอืม
ไป นี่แต่ช่าง
အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါနော်
อ่า
ဒီညဒီညကိုစိုးရစီထိုးရမယ်နော်
อ่า
ဒီညဒီညဒီညကိုစိုးရစီထိုး ရမယ်နော်
นี่เล่นยมตัวนี่เลย
မနေ့တော့သူအားမွေးထားတဲ့သူအမဲသားတွေရောသူသူစားတွေရောနော်သူအားမွေးထားတဲ့သူဒီညထိုးရမယ်သူအားပေးကြအောင်နော်ကျေးဇူးပါ။
นักมวยเราจะชกเป็นคู่ที่สามวันนี้มาเป็นผู้ช่วยพี่เลี้ยงนะ นี่เตรียมพร้อมนะ
อ่า
วาสลีนพร้อมน้ำพร้อม
เออ
เตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูบนเวทีกันว่าจะชกดีไหมวันนี้นะอันนี้เป็นคู่ที่สองเขากำลังชกอยู่
ครับ ไหนน้ำมวยพี่อยู่ไหน
นี่นี่นี่น้องมวย นี่นี่ สู้ไหมสู้
อ่าสู้สู้อ่า
อ่า สู้ต่อยคู่ที่สามนะคะมาเป็นมาเป็นผู้ช่วยพี่เลี้ยง เตรียมพร้อมทุกอย่างเตรียมพร้อมนะเดี๋ยวรอตอนอยู่บนเวทีว่าจะเป็นยังไง อันนี้คู่ที่สอง พร้อมพร้อมมากเลยมา เอาสิมาเออเนี่ย เป็นการเชียร์มวยที่สนุกมากตื่นเต้นแล้วแบบว่า entertain มากคือแบบเขามีช่วงพักเบรกมีแบบว่าให้เล่นเกมนั่นนี่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน entertain อ่ะมันเร้าใจคนดูยังไงก็ให้สิบเต็มสิบนะเพราะว่าไม่ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรก็ถือว่าโอเคถ้าใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะคะก็เข้ามาดูได้ feel มันจะคนละแบบกับลุมพินีแต่ว่าเข้ามาดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างนี้ปิดคลิปไปก่อนนะเจอกันใหม่
那出个人我知道没有？
ตายแล้ว อยากชกวันเนาะวันนี้มาดูก่อน
没有没有，อันนี้เอาแน่ใจเดียว
ต้องวันนี้จะมาดูก่อนว่าทรงได้ไหม ตาย
จากน้องมาเนี่ยใจ 是吧？
ถ้าแพ้ก็เดินกลับบ้าน ถ่ายวิดีโอพี่เมย์หน่อย โอ้วันนี้ลูกน้องชนะว่ะเฮ้ยชนะคะแนนได้อัดฉีดด้วย
เออ
ได้อัดฉีดด้วยชนะโอเคเดี๋ยวเราไป ข้างหลังกัน
ครับ
ไปเอาอ่านวมออกเอาผ้าพันมือออกเลย
ครับ ครับ เข้าไปทางนี้
ไม่เจ็บไหม ชาบอกว่า ชาชาเจ๊อะ ชา
ชาไปเจ๋
พี่ก็ทัวร์ นะ
ไปวันไหวไหม
วันไหนไม่รู้เลยตอนนี้ตรงนี้
วันที่สามสิบสอง
ตอนที่สามสิบสองไปก่อน
เออเอาวันจะไปรายการวันลุมพินีก็เลยบอกว่าไปวันที่สามสิบสองไปก่อน
ครับผม
ปีไหนไม่รู้
เจ็บซี่โครงให้เจ็บซี่โครง
เออ
โดนดักแทง
ไม่น่ายกสามไม่ค่อยออกอาวุธเลย
ใช่
ไป โอ้โห
โดนยกสอง
ยกสาม
เออ
วันลุมพินี